สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Gatsby California BKK บ้านเล็กในซอยแคสุขุมวิท101นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องกรงนะคะกรงแกสบี้ใช้แบบไหนดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาคุยกันถึงคอก DIY ที่ทำจากตะแกรงด้วยนะคะ ซึ่งราคาถูกมากนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกรงกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยกรงแกสบี้ที่แนะนำนะคะ ก็จะแนะนำเป็นกรงประเภทที่มีตะแกรงด้านล่างแบบนี้นะคะ เพราะว่าแกสบี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่กินแล้วก็อึแล้วก็ฉี่นะคะ แล้วฉี่เสร็จเขาก็จะนอน ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราใช้กรงที่ไม่มีตะแกรงด้านล่างแบบนี้นะคะ ฉี่น้องนะคะ ก็จะเลอะขนใต้ท้องนะคะ ฉะนั้นแล้วกรงที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกรงประเภทนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกรง T2 เป็นกรง T2 แบบธรรมดา แบบธรรมดาก็คือจะเคลือบสีแบบนี้นะคะ แต่อีกรุ่นนึงเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นกรง TK TK ก็คือโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นวัสดุคือโครเมียม เวลาที่น้องกัดน้องแทะกรงเนี่ยจะมีความคงทนแข็งแรงมากกว่า แล้วก็เกิดสนิมได้ยากกว่านะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น T3 T3 จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงราคาต่างกันประมาณ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ T2 ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะ500นะคะ แต่ว่าถ้า T3 เนี่ย ถ้า T3 ตัวธรรมดาไม่ใช่ TK ก็จะอยู่ที่ 600 ส่วนกรง TK ก็จะ 650ถึง750 ขึ้นไปนะคะ เพราะว่า TK เนี่ยจะเป็นสเปคที่แพงที่สุดเพราะว่าวัสดุทำจากโครเมียม มีความคงทนแข็งแรง มีน้ำหนัก แล้วก็กันสนิมได้ดีนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นแล้วก็สามารถที่จะใช้กรงตัวนี้ได้ คนนิยมใช้กรงตัวนี้มากนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเปิดประตูตรงนี้ได้ แล้วเราก็สามารถ DIY นะคะ เอาตะข่ายตะแกรงเนี่ยเอามาติดตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้น้องอ่ะเดินด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกออกจากกรงได้นะคะ ตัวนี้ก็เลยมีความนิยมมากมากกว่าตัวประตูที่แบบเปิดด้านข้างนะคะ แล้วก็พอทำความสะอาดเนี่ยง่ายมาก เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูกัน คำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือเราจะจัดการกับกลิ่นอึกลิ่นฉี่ของน้องๆยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะนำกรง T2 นะคะ มาแนะนำนะคะ ลูกค้าแล้วก็สมาชิกนะคะ ว่าวิธีการที่จะกำจัดกลิ่นนะคะ ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือแนะนำนะคะแผ่นซับฉี่แบบนี้นะคะ เป็นของน้องหมานะคะ สั่งซื้อได้เลยใน Shopee นะคะ แล้วก็ ขี้เลื่อยตัวนี้นะคะ จะเป็นคาร์บอนนะคะ ตัวนี้ดีกว่าตัวทั่วๆไปก็คือจะดูดกลิ่นด้วยนะคะ เวลาใส่เนี่ย เราจะใส่ตามมุมนะคะสี่มุมเมืองเลย เพราะว่าแกสบี้อ่ะเป็นสัตว์ที่ชอบเอาตูดนะคะ ไปซุกตามมุมต่างๆนะคะ ฉะนั้นเลยเนี่ยคาร์บอนเนี่ยเราก็จะโรยเฉพาะมุม ไม่ต้องใส่กระจายนะคะโรยเฉพาะมุม แล้วกรง T2 เนี่ยคือยกทำความสะอาดง่ายมากๆ ดึงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้เลย อ่ะฝากคุณป้าก่อน แผ่นรองซับจี แผ่นรองซับเอาใหม่ แผ่นรองซับฉี่นะคะมีหลายขนาดนะ อันนี้เป็นแบบแผ่นเล็ก ลูกค้าก็ใส่2แผ่น วางแบบนี้ แล้วขี้เลื่อยนะคะแนะนำว่าใช้แบบคาร์บอนหรือว่าใช้ตัวไม้ยางพาราก็ได้อันนั้นก็ดีนะคะดูดซับกลิ่นฉี่ได้ดีมาก เนี่ยเราจะโรยสี่มุมเมืองแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กรงใส่เข้ามาเลย เนี่ยคือแบบมันสะดวกมากยกขึ้นยกลงสบายมากนะคะแต่ว่า ข้อเสียนิดนึงก็คือกรงทุกใบนะคะไม่ใช่แค่ใบนี้นะคะ ตะแกรงรองเท้าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรูกว้างฉะนั้นแล้วเราจะต้อง DIY ทำให้มันปลอดภัยสำหรับน้องมากที่สุดเพราะว่าแกสบี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเท้านะคะข้อเท้าเล็กสามารถที่จะตกรูตกร่องได้ลูกค้าสามารถที่จะใช้เป็น ตะข่ายแบบนี้ก็ได้เห็นไหม แล้วก็ปูรองนะส่วนในตรงประตูเนี่ยเราก็สามารถตัดอันเล็กๆนะ ประตูตรงนี้นะจ๊ะสาวๆสามารถที่จะตัดแผ่นเล็กๆวางแล้วก็ติด cable tie นะคะแล้วก็ให้น้องด็อกแดกด็อกแดกขึ้นลงได้เวลาที่เราจะเอากรงใส่ข้อหรือว่าที่เราอาจจะเอาน้องมาเดินเล่นสามารถที่จะทำได้แล้วด้านในเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ปูด้านในได้แต่ข้อเสียนะคะของตัวนี้เลยก็คือน้องกัดน้องแทะ แม่แม่มีอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยเพราะว่าน้องกัดน้องแทะหรือมีคนไหนนะคะสามารถที่จะใช้แผ่นถนอมเท้าแกสบี้แบบนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นสินค้านำเข้านะคะจากประเทศจีนนะคะราคานะคะในท้องตลาดนะคะอยู่ที่แผ่นละ70 บาทนะคะแต่ว่าถ้ามีคนไหนสามารถที่จะ รอได้ก็ pre-order จากจีนเลยนะคะก็จะอาจจะถูกกว่าสัก10 กว่าบาทหรือ20ประมาณนี้ราวๆนี้ไม่เกินนี้นะคะแผ่นตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้ลองสำหรับกรง T3 นะคะเพราะว่าถ้าเป็นกรงไซส์นี้นะคะ T2 เนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะลองวางให้ดู เดี๋ยวไม่เชื่อ เก๋ไหมเปิดด้านบนได้ด้วยเวลาให้อาหารนะคะสามารถที่จะให้ด้านบนได้ไม่ต้องไปงัดขึ้นงัดลงด้านหน้าอยู่นะ สะดวกสบายอันนี้คือมันวางด้านนี้ไม่ได้นะมันจะคับ มันจะวางได้แค่แผ่นเดียวก็คือตรงกลางสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ตัว ตะข่ายเสริมทับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะแต่ สำหรับใครที่ซื้อสเปค T2 มาแล้วนะคะ ใช้ตะแกรง แบบตะข่ายสีดำตัดอันนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าเอามา ให้ชมนะคะ ว่าจะต้องวางเหตุผลหลักๆเลยเพราะว่าแกสบี้เป็นสัตว์ที่มีเท้าเล็กใหม่ ขอผ้ารองหน่อยค่ะ วันนี้ขอเอาลูกชาย สุดหล่อนะคะโครงสร้างใหญ่มาอวดหน่อยอันนี้เด็กยังไม่ถึงเดือนนะจ๊ะตัวนี้แค่20 วันแต่ว่าตึบมากนะคะ ตึบมากตัวใหญ่ นี่ ขออวดหน่อย ว่าไงสุดหล่อ อันนี้20 วันยังไม่หย่านมเลยนะตัวตึบมากโอเคเรามาดูเท้าน้องกัน เห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าเท้าน้องเนี่ยจะเรียวยาวเล็กแบบนี้นะคะถ้าเขาเนี่ยเท้าไปตกร่องตกรูตะแกรงที่กรงนะคะมันจะทำให้น้องเนี่ยบาดเจ็บขาหักขาเคล็ดขาบวมขาอักเสบได้บางตัวเนี่ยเขาจะพยายามดึงขาเขาออกจนขาเขาผิดรูปนะคะบางครั้งไปหาคุณหมอแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้รักษาได้นะคะ ในกรณีที่น้องขาติดกรงเนี่ย พบเจอบ่อยมากนะคะ เราจึงจะต้องมีแผ่นนะคะซับเท้าน้องแบบนี้นะคะให้น้อง เวลาน้องเข้ากรงนะคะแผ่นนี้นะจ๊ะจะต้องตัดให้มัน cover กับกรงเลยนะแต่อันนี้คือมันเหลือแผ่นเล็กนะคะก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะคะเวลากรณีที่น้องไม่มีแผ่นกรงเนี่ยนี่มีสังเกตไหมว่าเท้าน้องอ่ะเล็กนะคะและสามารถที่จะหล่นเข้าไปที่ซี่กรงได้ง่ายมากนะคะการที่มีแผ่นตะข่ายแบบนี้ซับเท้าน้องอยู่นะคะก็จะช่วยให้เท้าน้องเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็แกสบี้เป็นสัตว์ที่ชอบวิ่งชอบกระโดดฉะนั้นเวลาเขาจ้ำเนี่ยมันอาจจะทำให้ขาเขาอะหลุดเข้าไปในซอกแบบนี้ได้นะคะเป็นอันตรายมากเพราะเวลาที่ขาเขาหล่นเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะตกใจและพยายามเอาขาเขาออกมาจนทำให้ขาเขาเนี่ยหักได้ เราเลยจะต้องมีแผ่นซับเท้าแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้ น้องเนี่ยเห็นไหมซับไม่ตกร่อง นะคะ แต่รูด้านข้างขยับมาดูรูด้านข้างหน่อย มุมนี้จะเป็นมุมที่น้องชอบอื้อชอบฉี่มิมิอาจจะตัดออกสักนิดนึงเพื่อให้อื้อให้ฉี่เนี่ยลงได้อย่างสะดวกง่ายนะคะก็คือสี่มุมสี่มุมเมืองนะ อันนี้นะคะเด็กไหมยังไม่หย่านม Big Bite ไซส์จัมโบ้ ขนาดกรงนะคะไซส์นี้นะ T2 กำลังพอเหมาะกับการเลี้ยง1 ถึง 2 ตัวแต่ถ้าน้องโตขึ้นมาแล้วอ่ะ2ตัวก็อาจจะคับไปมิมิอาจจะทำกรง DIY คอก DIY เสริมได้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำคอก DIY กันด้วยกรงอีกสเปคหนึ่งนะคะที่นิยมที่จะนำมาเลี้ยงแกสบี้มากๆก็คือเป็นกรงทรงถาดสูงแบบนี้นะคะหรือว่าจะเรียกว่ากรงแฮมสเตอร์ก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นกรง60 เซนติเมตรนะคะจริงๆแล้วอ่ะกรงแบบนี้นะคะจะนิยมเลี้ยงมากในต่างประเทศนะคะเพราะว่าที่ต่างประเทศค่อนข้างที่มีอากาศเย็นนะคะฉะนั้นเลยเนี่ยเขาก็จะนิยมเลี้ยงในกรงแบบนี้แต่ว่าในไทยนะคะจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าไทยค่อนข้างมีอากาศที่ร้อน ร้อนอบอ้าวนะคะการที่เราเลี้ยงน้องในนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ ขี้เลื่อยนะคะในการลงเดี๋ยวจะมีภาพจากต่างประเทศให้ชมควบคู่ไปด้วยนะคะเราจะใช้ขี้เลื่อยลงในกรงเนี่ยให้เต็มเลยเพราะว่ากรงสเปคเนี้ยจะไม่มีตะแกรงนะคะเวลาที่น้องอึน้องฉี่เนี่ย ขี้เลื่อยก็จะเป็นตัวซับนะคะแล้วก็ขี้เลื่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายเกรดมากเลยนะคะเกรดคุณภาพที่แย่ที่สุดก็คือเกรดขี้เลื่อยบ้านเราเนี่ยนะคะบ้านเกรดขี้เลื่อยในไทยก็คือเขาใส่ไม้เสร็จอ่ะเขาก็เอามาใส่ถุงขายเลยนะคะก็จะเป็นแบบราคาถูกมันอันตรายมากเลยนะเพราะว่าเวลาที่ มันโดนตาน้องหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตาอักเสบการรักษาตาเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็ตัวผู้ เศษเสี้ยนไม้ทิ่มจุบุอักเสบเป็นแผลค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าจะเน้นย้ำเลยคือเรื่องของตาเพราะว่ามีเคสตาอยู่นะคะ คือรักษานานมากค่าใช้จ่ายก็จ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละพัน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 ก็ไม่หายนะฉะนั้นก็ถ้าจะเลี้ยงในนี้เลี้ยงได้หนึ่งคุณต้องแน่ใจว่าอุณหภูมิของคุณนะไม่ได้ร้อนอบอ้าวเกินไป สองเลยขี้เลื่อยที่คุณใช้เนี่ยมีคุณภาพ นะคะอาจจะราคาสูงขึ้นนิดนึงนะคะเลี้ยงในนี้เลี้ยงได้แต่ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะคุณต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมไหมเพราะว่าเวลาที่อากาศอบอ้าวร้อนชื้นอ่ะเวลาที่น้องอึน้องฉี่ไปในกรงซึ่งกรงทรงสูงแบบนี้นะคะจะค่อนข้างอับ มันจะไม่โปร่งมันจะค่อนข้างอับแล้วก็เวลาที่เขาฉี่เขาอึอ่ะกลิ่นก็จะฟุ้งกลิ่นแอมโมเนียที่เขาแบบว่าคอยสูดดมของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเป็นโรคปอดได้อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอแนะนำแล้วเราก็มาบอกต่อนะว่าโอเคถ้าคุณเลี้ยงในห้องแอร์มีอุณหภูมิที่คงที่อยู่ตลอดเวลาเลี้ยงได้เลยนะอันนี้ แล้วก็ ถ้วยอาหาร วันนี้จะมาแนะนำถ้วยอาหารด้วย ที่มีหลายคนเจอปัญหาคือน้องขึ้นไปอึน้องขึ้นไปฉี่แนะนำเป็นถ้วยอาหารแบบโดมแบบนี้นะมันจะเหลือพื้นที่แค่ ครึ่งหนึ่ง 50% น้องก็จะไม่ค่อยปีนขึ้นไปอึไปฉี่แบบนี้ใช้ได้นะคะแล้วก็ขวดน้ำนะคะแนะนำเป็นขวดปากเล็ก เป็นขวดท่อเล็กปากเล็กแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าน้องตัวเล็กๆนะจะไม่สามารถที่จะกินขวดน้ำแบบ ท่อใหญ่ๆได้แบบนี้นะคะมันจะทำให้เขากินน้ำน้อยฉะนั้นเลือกซื้อที่แบบท่อเล็กนะคะใครที่ยังหาขวดน้ำท่อเล็กไม่ได้ไปร้าน20 บาทนะคะมีขายของแฮมสเตอร์ใช้ได้แต่มันเติมน้ำนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำกรง DIY กันต่อค่ะสำหรับแผ่นตะแกรง DIY นะคะก็จะมีอยู่2แบบนะคะก็คือเอาง่ายๆเลยคือแบบถูกกับแบบแพงหน่อยมันต่างกันยังไงนะคะร้าน20 บาทมีขายนะคะอันนี้นะคะก็เป็นตะแกรงนะคะธรรมดาร้าน20 บาทมีขายนะคะก็คือแผ่นละ20 บาทมีไซส์นี้นะคะ อันนี้น่าจะไซส์40แล้วก็ไซส์นี้อันนี้ถึง60ไหม น่าจะ40กับ60นะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้ ราคาตัวนี้20 บาท ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ25 บาท 30 บาทเนี่ยราวๆนี้ไม่เกินนี้นะคะ ตัวตะแกรง DIY เนี่ยก็จะมี2แบบ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะแข็งแรงแล้วก็เป็นโลหะนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ1เลยเวลาน้องแทะเนี่ยมันไม่หลุดล่อแบบตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องของสนิมเนี่ยก็ขึ้นช้า ส่วนตัวนี้ถ้าน้องกัดไปแล้วเนี่ยสนิมเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้เหมาะแก่การทำแบบ คอกให้น้องออกมาวิ่งเล่นเขาเรียกว่าคอกชั่วคราว ออกมาวิ่งเล่นเป็นพักๆใช้ตัวนี้โอเค แต่ว่าถ้าเราอ่ะต้องการที่จะ DIY ทำคอกให้น้องเลยแบบถาวรอยู่ยาว แนะนำว่าให้ใช้โครเมียมนะคะ ตัวนี้ที่ร้านมีขาย1แผ่นอยู่ที่ราคา50แผ่น1แผ่นอยู่ที่ราคา50 บาท ยกแพ็คก็คือ10แผ่นอยู่ที่ราคา450 บาทนะคะ ตัวนี้ใช้ดีใช้นานนะ แล้วก็ตัวล็อกอ่ะมีอยู่2อย่าง ก็คือ cable tie แบบนี้นะคะ ใช้อันนี้ล็อกก็ได้ หรือถ้าใครมีความสามารถในการตอก ก็ใช้ตัวนี้ตอกเอา ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าที่บ้านอ่ะ ใช้แบบนี้ เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วสบาย อันเนี้ย เวลาตอก เวลางัดลำบากลำบน อาจจะแบบค่อนข้างที่จะไร้เรี่ยวแรงไร้ความสามารถในการทำเพราะว่ามันต้องใช้การตอกขั้นรุนแรงเหมือนกันนะมันยาก เนี่ย เซตนี้อันนี้นะคะที่บ้านใช้อยู่ชุด10แผ่นเนี่ยก็จะได้คอกใหญ่เลยนะ ก็คือ3 คูณ 2 3แผ่นด้านหน้า โอเคเดี๋ยวไปทำให้ดู นะ ส่วนตรงนี้นะคะขอบเนี่ยเราจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ด ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะตัด ฟึบฟึบฟึบนะคะ เพื่อเป็นตัวขอบกั้นแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องมีขอบกั้นต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าลูกค้ามีรับเด็กๆนะคะวัย เพิ่งหย่านมเนี่ย ถ้ามีไม่มีขอบตรงนี้น้องจะหนี เช้ามามีจะหาน้องไม่เจอนะคะ ขอบตรงนี้ก็เลยมีความสำคัญที่จะเอาไว้ที่จะกลั้นน้อง และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือแกสบี้เป็นสัตว์ที่เวลาฉี่ต้องกระดกตูดติดขอบ คือตูดฉันจะต้องติดขอบ ฉะนั้นแล้วอ่ะเขาก็จะเอาตูดมาติดกับขอบตรงนี้แล้วก็ฉี่นะคะ มันเลยมีความสำคัญก็คือจะต้องทำเดี๋ยวจะเอาคอกของที่บ้านมาให้ดูนะคะ เป็นคอกโครเมียมนะคะ ที่เอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ละลายพฤติกรรมก็คือเอาเด็กๆนะคะ ต่างพ่อต่างแม่นะคะ แต่ว่าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยมาลงคอกเพื่อให้เขาทำความรู้จักเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยลงกรงอยู่ด้วยกันได้ การที่เด็กๆต่างพ่อต่างแม่นะคะ มาเจอกันเนี่ย เราจะต้องใช้พื้นที่นะคะ ให้เขามีโอกาสได้วิ่งนะคะ ให้เขาชินกับเพื่อนๆ เราจะลงคอกอย่างเงี้ยสักประมาณ 3-4 วันนะคะ พอเขาเริ่มชินกันแล้วอ่ะ เราก็จะพาเขาอ่ะไปใส่กรงรวมกัน โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูคอกที่ที่บ้านทำไว้นะคะ กรง DIY ของที่บ้านนะจ๊ะ ก็จะใช้เป็นแผ่นโครเมียมแบบนี้นะคะ มันก็จะแข็งแรงหน่อย แล้วก็จะใช้ 3 แผ่นด้านข้าง 2 แผ่นนะ แบบนี้ ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ ถึงเมตรไหมเมตรกว่า แล้วก็ถาดฉี่เราก็จะใช้ของโซบีนะ ถ้าสมมติว่าเลี้ยงไม่เยอะลงคอกไม่เยอะ เราสามารถที่จะใช้ไซส์ของแกสบี้ได้ มันก็จะเล็กกว่า เอาให้ดู เล็กกว่า แล้วก็เราก็จะเสริมแผ่นถนอมเท้า ถ้าเป็นของแกสบี้เนี่ยมันก็จะวางได้พอดีเลย แต่อันนี้เป็นไซส์ของกระต่าย ก็จะวางสัก1แผ่น ตรงนี้หรือ2แผ่นเลยก็ได้ ด้านล่างนะ ใส่แผ่นซับฉี่ แล้วก็โรยคาร์บอน4มุม เหมือนเดิมนะจ๊ะ กรง DIY ของเรานะจ๊ะ ก็จะล็อกด้วย cable tie แบบนี้นะ ไม่ได้ตอก แล้วก็ ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดตรงขอบนี้ก็คือสารปกรายงานเพื่อไม่ให้น้องแทะ ขวดน้ำก็จะใช้ของโซบี เพราะว่ามันสามารถที่จะล็อกตรงไหนก็ได้สบายมาก หัวก็สามารถที่จะเอียงได้ด้วยแบบนี้ สบายสบาย เตรียมถ้วยอาหาร โอเค เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาวิ่งคอกกันอ๋อลืมแผ่น ไม่ใช่แผ่นสิ ผ้าด้านล่างตรงนี้นะ เป็นแผ่นซับฉี่ อันนี้จะเป็นของเด็กนะคะ จะเป็นของทารก แต่ว่าถ้าแม่ๆคนไหนนะ อยากใช้ของน้องหมาก็ได้เช่นกัน ราคาผืนหนึ่งก็ประมาณ 500-600 ถ้าเป็นของน้องหมา แต่ว่าที่บ้านเนี่ยจะเปลี่ยนให้บ่อยก็คือจะใช้ 1-2 วัน แล้วก็จะเปลี่ยน เราก็เลยจะใช้เป็นของเด็กของทารกแบบนี้นะ เวลาเก็บก็ง่ายมาก พับรวม แล้วก็ดึงออก แล้วก็เปลี่ยนผืนใหม่เลย ราคาผืนหนึ่งก็อยู่100 กว่าบาท ป๊าป๊าพาเด็กๆลงคอกเลยจ้ะ อันนี้เป็นเด็กๆที่ว่าต่างพ่อต่างแม่นะคะ เป็นเพศเมีย เราก็จะเอามาละลายพฤติกรรมก็คือให้เขาอยู่ในคอกใหญ่ เพื่อที่จะทำความรู้จักกัน ถ้าเขาเกเรกันก็จะได้มีพื้นที่วิ่งนะคะ นี่เขาก็จะทำความรู้จักกัน ดมตูดกันก่อน American Shorthair นะคะ ตัวนี้นะคะ ว่าที่แม่พันธุ์ของเรา อายุประมาณ 2 เดือนกว่าเองมั้งตัวนี้ แต่ว่า big size มาก เป็นไซส์ big bite ไซส์ giant เป็น3สี ซึ่งหายากนะคะ 3สี ขาวครีมดำ เราก็จะมาทำสาย3สีต่อว่าที่แม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กๆสาย Cali นะคะ mark ไม่ออก mark ยังไม่ค่อยออก น่าจะออกไม่ชัด แต่ว่ามีความสวยก็คือ เขาหน้าสั้น หน้าสั้นมากนะ เนี่ยถ้าเราใช้ถาดใหญ่นะคะ มันก็จะแบบว่าขึ้นได้หลายตัว สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนะคะสำหรับใครที่มี ไอเดียทำกรง DIY แบบไหนก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ สวัสดีค่ะ